คนรอบตัวดูดบุหรี่จะมีวิธีหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ยังไงครับ
สวัสดีครับ ผมมาจากกลุ่มใยเหรอจะมาแนะนำวิธีการหลีกเลี่ยงควันบุหรี่จากสังคม เชิญรับชมได้แล้วครับ
แกอายุจะเก้าสิบอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้วกู กูต้องมาดมควันบุหรี่เป็นมะเร็งตายอีก แม่งตายอนาถชีวิตกู ไปแล้ว ฮัลโหล อะไรนะ ไปไปไปงานศพไปชินเหรอ เอามันเป็นอะไรตายวะ เป็นมะเร็ง เอ้ามันบุหรี่มันก็ไม่ได้ดูดนี่ อ๋อ มันแค่ดม ไอ้เหี้ย กูไปดีกว่า กูคุยที่อื่นดีกว่า คุณครับ เลิกดูดบุหรี่เถอะครับ ที่นี่มันที่สาธารณะครับ คุณครับ ที่นี่มันที่สาธารณะครับ คุณเห็นใจเด็กบ้างดิครับ เด็กนะครับ คุณ อย่างน้อยคุณก็ให้เกียรติบริษัทผู้หญิงแก่ที่มาท่องเที่ยวที่สาธารณะหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะปฏิกิริยากับปอดนะครับทำให้ปอดคุณไม่แข็งแรงเป็นมะเร็งได้นะครับ คุณทำอย่างนั้นมันไม่ถูกหรอกครับ คุณเลิกเถอะครับ คุณเลิกครับ ขอร้องครับ
อ้าวเราก็มารับชมกันจบแล้วนะครับ กับวิธีการหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ เชิญฟังคำแนะนำจากพี่แบงค์เลยครับ
บุหรี่มี สี่พัน สารพิษ หกสิบ ชนิดก่อมะเร็งครับผม
ร่วมปกป้องตัวคุณและคนที่คุณรักในสถานที่ปลอดบุหรี่ตามที่กฎหมายกำหนดกันนะครับ
Player.